สวัสดีครับวันนี้weapons clip ครับวันนี้จะมาแนะนำ แถบผ้า พันปืนนะครับ หรือว่าผ้าลายพรางปืน อันนี้เป็นม้วนๆครับ เราสั่งประมาณ ม้วนละห้าเมตรครับสั่งจาก สินค้าจาก Lazada นะครับก็ดูนี่ก็ประมาณร้อยม้วนละร้อยกว่าบาทนะครับประมาณร้อยสามสิบกว่าบาท นี่มีลาย พราง นะครับ แตกต่างกันครับแล้วแต่จะชอบครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับสั่งจาก Lazada นะครับ ก็วิธีการสั่งก็ไม่ไม่ยากนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าผ้าชนิดนี้จะเป็นยังไงนะครับผมยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวมาลองมาพัน อุปกรณ์ต่างๆดูนะครับ อันนี้ ครับนี่เป็น ท่อเก็บเสียงนะครับ ของปืนนะครับเดี๋ยวลองมา ลองสักสีหนึ่งนะครับว่าจะ ว่าจะ ดูดีไหมนะครับ ครับก่อนครับ เอาสีไหนดีครับเอาสีนี้ก็แล้วกันครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มัน ผ้า พรางสำหรับพันปืนนะครับ ก็ ไม่น่าจะยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองพันในตัวที่เก็บเสียงดูนะครับ จะต้องหา ตัวตรงม้วนก่อนครับ เจอแล้วครับ ก็มันจะติดติดกับผ้ามันตัวมันเองนะครับเนี่ยเนี่ยมันจะติดกับผ้าตัวมันเองเลยเดี๋ยวลองพันดูนะครับ เอาด้านนี้ก่อนนะกัน ครับ ดูแล้วมันจะ มันจะเท่ไหม เอา กลิ้งตกไปซะละ ก็ลองมาพันแบบง่ายๆดูครับมันต้องพิธีพิถันครับ ก็พันตั้งแต่ เอาไปหาท้ายก่อนนะ แล้วก็พันเฉียงเฉียง ก็ ดูดีอยู่ครับเพราะว่ามัน เอียงดูก่อน มันจะติดของตัวของมันเองนะครับไม่ไม่เป็นเคปกาวนะครับ ก็หนึ่งม้วนก็ประมาณสัก ประมาณสักห้าเมตรนะครับ หนึ่งม้วน นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ตัดครับ แล้วเราก็ตัดครับ อันละร้อยกว่าบาทครับ ก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับตัดไป นี่ครับ ก็ได้ลายผ้า พรางปืนแบบใหม่ครับ อันนี้ยังไม่ได้พันลายปืนนะครับ อันนี้ลองพัน ท่อเก็บเสียงนะครับ เดี๋ยวลองมา เอาปืนมาใส่ดูนะครับ ก็โอเคครับพรางปืนมันจะติดตัวของมันเองครับไม่ต้องมีกาวไม่ต้องมีอะไร ม้วนละร้อยกว่าบาทนะครับสั่งจากเน็ตก็ได้ครับจาก Lazada นะครับ ก็ดูดีครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาปืนมา ใส่ดูนะครับ ก็ลองมา ใส่ปืนดูครับ นี่เป็นท่อเก็บเสียงครับ ลองใส่ดูครับ โอ้โห สวยไปอีกแบบครับ นี่ฮะ อันนี้ ไว้ผมคิดครับแนะนำผ้าพันปืนครับ วิธีการติดง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปหาสั่งซื้อดูครับทดลองใช้ดูครับม้วนละไม่กี่บาทนะครับ ก็โอเคครับ ครับเว็บผมคลิปก็ขอแนะนำนะผ้า ลายผ้าพรางปืนก็เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ